เดี๋ยว
ทำวัดสวดมนต์นำ
ตั้งแต่ตั้งตั้ง
ญาติธรรมบ้านสร้างแป้นเฮาครับผมวัดโพธารามเสาร์วันที่ ยี่สิบแปดครับ ยี่สิบแปด แรมสิบห้าค่ำ เดือนสี่ครับ
ตั้งแต่
นี่คือญาติธรรมบ้านสร้างแป้น ทำบุญจังหันวัดโพธารามได้รวมกัน สวดมนต์ทำวัด ครับทำวัดเสาร์ครับ ผู้อยู่บ้าน ทำนำกันเด้อพี่น้อง สาธุนำกันครับผม
อิเม หิสกาเรหิยะทาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสะ อิเมสกาเรทุตตะปนาการุเตปฏิคันนาตุ ตัมมะกังหิคารตังหิตายาสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คันธยังพุทธาวิทุติงกโรมาเส โย โส ตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทู อ นุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมาลกังสภมกัง สัสสมณพัมมณิงปะชังสาเทวมนุสสังสยังอภิญญาสติสัตวาปเวเทสิ โยธัมมังเทเส สิอธิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพพยัญชนะเกวลปริสุทธังปริสุทธังธรรมจริยังปกาเสสิ ตมหังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ตมหังภะคะวันตังศิรสานะมามิ อันธมยังสังฆายิโตปิงกะโรมาเส โย โส สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิโยหิ ตมหังธัมมังอภิปูชยามิ ตมหังธัมมังศิรสานะมามิ อันธมยังสังฆายิโตปิงกะโรมาเส โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโล กัสสะ ตมหังสังฆังอภิปูชยามิ ตมหังสังฆังศิรสานามา อันนมยังรัตนตยปะนามาดโยเทวะสังเวคาอวิกิตนาปทัญจะพนามเส พุทโธ สุสุโธกรุณามหันนโว โยจันตสุขปรยาลโลจโน โลกัสสะปะภุปกิเลสกาตโก วันทามิพุทธังอหมาทะเลนะตัง ธัมโมปฏิโกนิยตัสสะสันตุโน โยมัคคะปะกามัตเตตมินหโก โลกุตตโรโยจัตตถาทิปโน วันทามิธัมมังอหมาทะเลนะตัง สังโฆสุเกตาพยาธิเกตสันติโต โยนิจสันโตสุขตานุโมทโก โลลัปปะหิโนอริโยสุเมธัสโส วันทามิสังฆังอหมาทะเลนะตัง อิเจวะเมตันตาภิภูสเนยตัง วัตถุตยังวันทายตาภิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมะสัพพุปัทถวา มาหุนตุเวตัสสะปมาวสิทิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสสกิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามีสุขตปเวทิโต มยันตังธัมมังสุตวาเอวังสนา ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณังปิทุกขัง โสกปะริเทวาทุกขโทมนัสสุปยาสปิทุกขัง อปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิสังมาปฏิตัมปิทุกขัง สังจิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา เสยย ทิทัง รูปุปาทานขันโท เวทยุปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณุปาทานขันโท เยสังปริยายะ ธรรมโนโสภะคะวา เอวังมาหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภะคะจะปะนัจจภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนี พาหุลาภวัตตาติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ กามยัง โอตินามหาชาติยาสรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมานัสเสหิอุปายาเส หิ ทุกโขตินาทุกขาปริตา อาเปวนามิมัสสะเกวารัสสะทุกขังขันธัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธา
ขันธัสสะ กิริยาปัญญาเยธาติ
ติ เก
กิลาปาลินิพุตัมปิตังสารวันตังสารนังคตัง
ลาปารินิพุตังปิตังภะคะวันตังสรณังคตา ธัมมันจะสังฆัญจะตัสสะภะคะวะโตสาสนังยะถาสติยะถาพังมา
ธัมมันจาสังฆัญจะ ภะคะวะโตสาสนิ สาสะ สาปะลังเน
สิก
กะโลมา
โร มา อนุปฏิปัสสามา
ปฏิภาติ
สา
อาสาโนปฏิยติมาสาเก
ส โนปฏิป ติอิมัสสะเกวารัสสะทุกขขันธัสสะอันตกิริยายะสังวัตต
วะลัสสะทุกขังขันธัสสะอันตากิริยา นัตตาตุ
อันธมยังอภินหานาปัจเจเวคณปะทังนามาเส สราดิธัมโมมิสรังอนาติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้
พ้นความแก่ไปไม่ได้
พยาธิธัมโมมิพยาธิงอนาติตา
ที่ธัมโมหิพยาทิงอนาติตา
เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้
ความเป็น เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้
มรณะธัมโมหิมรณังอนาติตา
มรณะธัมโมหิมรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเกหิเกหิมานาภาหิมานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมาทายาทากัมมาโยนิกัมมาพันธุกัมมาปฏิสลโน เราเป็นกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกาลิสามิลายานังวาปะภะกังวา ตัสสะทายาโตภวิสามิ เราทำความกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทหรือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป
เอวังอัมเห
หิปะพิหัง
ปัจจเว
จิตตพัง
เราทั้งหลายควร
พิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด
อหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยา
ยาปโชโหมิ
อนิโค
โหมิ
สุขีอัตตานัง
บริหารามิ
สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ สัพเพสัตตาอัพยาปัชฌาโหนตุ สัพเพสัตตาอนิคาโหนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังบริหารันตุ สัพเพสัตตาสภาทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสัตตาลัทธาสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ สัพเพสัตตากัมมัส
สักกะกัมมทายาตากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน ยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาตาภวิสันติ
สัพเพสัตตาสทาโหนตุอ
เวลาสุขาชีวิโน
ขอปวงสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกัน เป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอสัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันข้าพเจ้าบำเพ็ญแล้วนั้นเถิด อุกาสวันทามิ
พันเตเกติยังสาปังสัพพตาทานิสุปฏิทิตังสาลิริกธาตุมหังโพธิงพุทธานุปัง
สกรัง สัทธากายสาวาจสามนัสสาเจววันทามิเตตถาคเตชยานิอาสานิทานิ ธรรมนิจาปิสัพพทัง วันทามิวันเตสัพพังอปาราทังสัพพทามิ
พันเตมายากตังปุญญัง
สา
มินาอนุโมทิตาพังสามินากตัง
ปุญญังไม
หังทาตาพังสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
กายเยนะวาจายเจตัสวา
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี โอเทกุกัมมังปะกตังมายายัง
กรรมหน้าที่เตียนนันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันนาตุอาจยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้น กาลันตะเลสังวาริตุงวาพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้า
ในการต่อไป
กายเยนะวาจายาวเจตัสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกัมมังปะกตังมายายัง กรรมหน้าที่เตียนนันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันนาตุอาสยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นนั้น กาลันตะเลสังวาริตุงวาธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมใน
การต่อไป
กายเยนะวาจายะเจตัสสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเคกุกมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอะไร ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันหาตุอาจยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเรสังวริตุงวาสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการ
ต่อไป
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา
มิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ครับ ญาติธรรมบ้านสแกน เฮาก็ได้ ร่วมกันทำวัดสวดมนต์ ทำวัดเช้าครับก็จบลงขออนุโมทนานำ ญาติธรรมเฮาครับผมผู้อยู่บ้านก็ขอได้บุญซ้ำกันครับสาธุนำกันเด้อ นี่คือทำวัดเช้าครับ วันพระแรมสิบห้าค่ำครับ เดือนสี่ ประมาณนี้ครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆหรือว่าญาติธรรมทุกคน ที่เขามาเป็นกำลังใจของพ่อใหญ่ตาเสน ขอให้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง ทุกคนทุกครอบครัวครับผม ขอปิดคลิปนี้ไปแค่นี้ครับ พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ